กินเนี่ยเดียวถ้วยเดียว
อยู่
เอาของมา
เรามากางเต็นท์ที่แพลุงพร้อมนะคะทุกคน นี่เต็นท์เรา จูดู เต็นท์คนละหลัง
นี่อุ้อ้วนไงนะอ้วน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 ไอ้อ้วน
อืมอย่ากวนลุงไม้อย่าอย่าอย่านี้
มันก็ตกลงไป
ไม้อันเอามาเขี่ยสวะทีมเพื่อเพื่อสวะมาเกาะแพ อันนี้สัมภาระ
ปลั๊กแม่อยู่ไหน ปลั๊กแม่อยู่ถุงไหนวะ
ปลั๊กเออ
โอ้
อึ่งเอามาเอาเอา
ของพ่อมาวางไว้อย่างนี้เหรอคิว
วี่ไปดูค้นปลั๊กดิว่าปลั๊กพ่อมาจากไหนเอามาจากในกระเป๋าตัวไหน
นี่เนี่ยเอาปลั๊กไว้ใส่ตะ
อ๋ออ๋ออยู่ในนี้ปลั๊กนะใช้ได้
ปลั๊ก
นี่
พระ
เก็บไร
ใครเห็นบ้างคะหนูหายไปไหน
พ่อยังไม่ได้เปิดให้มันจะมีได้ไง
รองเท้าหายไปไหนเก็บไว้ไหน
เปิดยังไม่เปิดเลย
วันนี้เจ๊พามาเอ่อมาเลี้ยงปีใหม่ที่แพลุงพร้อมนะคะทุกคน เจ๊ใหญ่แล้วนะคะ คุณเจ๊มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ถุงโดเรมอนนะคะจกมาเต็มเลยค่ะ
เฮ้ยเสือมาเสือเสือพี่เจอมาเสืออ่ะไปอ่ะ
ถุงน้อยๆแต่ว่าของเต็มเพียบเลยทุกคน
คือมันไปเอาอย่าง
เอาผ้าห่มกับหมอนจ้ะ
รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวได้หลายเครื่องเลย ไวไฟ
ให้หนูอด
เตา
ตายโดนใจดอน
เตา
กิน
นะ
นี้รู้สิวะพี่ตื้นตื้น
หมูกระทะ
รู้จัก
ไม่ต้องกินหรอกหมูกระทะนอนอย่างเดียวเลย
ถูกด้วย ของพี่ต้องพันกว่า
เออตกปลาก็กินปลาดิ
เล่นอะไร
เออนะแก้วอันนั้นเอาน้ำสักหน่อย
เอามา
พี่เดี๋ยวละโอ้โอ้โอ้
โอ้ เอ้จ้า
พี่ก็ไปเอามาแก้วนี้ลืมซื้อ
ไปเลยเหรอ
แก้ว
เสร็จแล้วเรียกเด้อ
เออแก้วซื้อมาก็ดีกันนะ
มันไม่ต้องนี่ไง
ยาของ
เอางี้นะแนวยาวเนาะ
ของเธอ
นี่มันถ่ายรูปอย่างนี้กว้างอย่างนี้เนี่ยโอ้โหดูดีแบบ
โอ้ย
นี่อย่าง
ไงอยู่อย่างนี้ถ่ายเนี่ยโอ้โหสวยเลย
แม่เอามาอะไรกินเบียร์เนี่ย ชอบ
อะไรลูก
ก็แม่มันก็ไปนอนกับคิวอยู่แล้วเอาไปนั่นน่ะเอาไปนอนนั่นน่ะโอ้โหเสื้อผ้าพ่อดิ
ผ้าพ่อของแม่ผ้าเช็ดตัว
พอรู้แล้วว่ามาทะเลมาทะเลมันต้องหนาว
หมวก
มาทะเลมันต้องหนาว
แม่หนุนหมอนนี้กินหนุนหมอนนี้เหรอ
แม่หนุนหมอนนะ
เดี๋ยวรั่วนะ
เออไปไปไปสม
สองผ้าปูเนี่ยนะ
อาหารไป
เอาไว้หนุนให้แม่หนุนหัวก็ได้ โอ้ยน่าอยู่จังเลยคิว
เดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกเลย
เอาเข้าเหรอ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
นี่ได้หมดเลยเนี่ย
นี่ดูสิอะไรเนี่ย
เกงใน
ไง ไป
น่าอยู่อ่ะ
นี่ไงนี่เอาพวกนี้ลมลงก็ได้ลมไม่มานี่ ลมหน่อยๆเออนอกนี่ การยุงได้ด้วย
ไม่ไม่ต้องเอาลงหรอกเดี๋ยวยุงมันจะมาหาให้ลมพัดอย่างนี้เลยเดียว
อืมไม่มี
สัมผัสไม่ไหวแล้ว
ใช่อย่างเงี้ยดีแล้ว
เขาได้นั่งกินกันแล้ว
มาทีหลังเขาหน่อย ที่นั่งกินได้ยังไงไม่แล้ว
แม่เสร็จแล้วยังเสร็จแล้วเรียกหนูเด้อ
ลูมิสตัวแรกเลย
ไม่เรียกหรอกก็ไม่อิ่ม
โอ้ย
ลอกบีจี
เรียกทางน้ำไปหาไปน้ำเที่ยว
ลอกบีจีของนอก
พี่มาเห็นพามาเลย
มันไม่มา
พ่อพามาแล้วค่ะ
ไม่ส่งเหรอพี่
แต่ละปั๊บมีปั๊บนึง
บีจีบีจีสิบห้า
เสียบันเดียวกันสิ
มันไม่ส่งไปยกเลิกเลยบอกให้เอาวันนั้นสามสิบชุดเขามาเอาไปขายกัน
เอ้า
ลงมากัน
เด็กผมไปไหนอ่ะ
นี่ไงพี่
ไม่ใช่
แม่ทำเสร็จแล้วเรียกหนู
เออ
ฟังหนู
เอามาเอามา
มีคันหนึ่งเหรอพี่ มีคันหนึ่งเหรอ
อืม ไม่เอาไม่เอา
เปิดได้ยังวะเนี่ย
มันเปิดหมูกัน ตกกันไม่ได้ก่อนเลยเออเดี๋ยวเออ
แม่ไม่เรียกหนูเหรอ พ่อทำเสร็จแล้วเรียกหนูด้วย
อืมเรียกกี่ลูกจะไม่เรียกได้ไง
เอาก็ว่าหนิงพูดว่าจะไม่เรียก
เรียก
มึงก็ซาเนาะกูเซลซื้อกี่ดี
ถ้าเกิดว่าหนิงไม่เรียกหนูจะไม่บอก
ไม่เรียกหรอกกูไม่อิ่ม เรียกทำไมอ่ะ พี่ก็ไม่แย่งกินหมดดิ
ข้างนอกข้างนอกก็ใส่หลายๆนะ
พี่เชนเอาไส้เดือนหรืออะไรพี่
ไปตกปลาผมไปไม่อยู่นะ
เออตีลำก็ได้คันนี้เดี๋ยวผมตกลำ ตีลำก็ได้เดี๋ยวตีไกลสองตีประมาณคันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวจะเล่นกุ้งให้กิน
โอ้หลายคนดอกหมูฮ
น้องบอกกุ้งเข้าเยอะวันนี้
เนาะ
โอ้ พาทำเลยนะ
กินได้มื้ออื่นดีพอดีแหละมื้ออื่นมาหา
รู้เลย
<laughs>
ของก็ได้อยู่แล้วใช่ไหม
เอามาไว้เป็นตัวอย่างไง
ไม่โจหาอิ๋วแล้วมันหิวของเขา ใหญ่กว่าเธอเลย
ปลาก็ไม่ได้เอามาเหยื่อก็ไม่ได้เอามา
เพราะว่าเขาก็เลยไม่ทาน
มีเหยื่อด้วยใช่ไหม
เหยื่อปลอม
ต้องซื้อต้องซื้อใช่ไหม
ไปใส่ ไปใส่กันยากเอาเปลือก
เหยื่อไม่ได้เหยื่อปลอมเลย
อย่างไงเรากัน มันปติดเท่าผัดว่านปติดเท่าได
ไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้มันติดรถเหงา
เอา
มันยากมันยากไง
จะตายเนี่ยมาแล้วลูก
แค่มาดู
พี่เวลา
เวลาลูกว่านี่นะ
บรรยากาศ
เวลาไปใส่ต้องห่อ
บรรยากาศ
เอาไป
หอมหอมอีกนะมันบ่ค่อยบ่ไหวเกลือ
เขาดาวพี่ คืนนี้เขาดาวให้คืน
ใช่
เอาโลดถูกเบิดขึ้นถูกเบิดโลดถูกกินลงที่นอน
ผมก็ลืมบอกว่าซื้อ คู่มาด้วย
มันจะจอดซื้อแล้วจ๋าน่ะ <laughs> จะจอดซื้อ
ซื้ออย่างนะ
บอกว่าซื้อคู่มาด้วยลืมบอก สี่ห้าลูกอะยิงขึ้นไปปื๊ดแล้วก็แตกตุ้ม
อะไรอึ่งจ๋าอะไร
ผู้ ที่เธอบอกจะจอดซื้อไม่มีร้านอ่ะ
ก็เห็นตุ้มๆกันอยู่ก็นึกว่าลุงขอซื้อเขาได้ไง
ได้พี่ไปขอแล้วเขาไม่มีไงเขาบอกไม่มี
จ๋ากินอะไร
เราก็จะซื้อนะแต่ว่าเขาไม่มี โอ้โหน่ากินขนาดนี้เลยเหรอวะ
ปิดกล้อง
ไม่รู้ไม่สน ผมไม่เกี่ยวกับใคร
อะไร ดูหล่อสิหล่อสิออก
อืมไม่เกี่ยว
เออหันหลังให้กล้องด้วยนะเวลากระโดดอะ สิบแปดบวก คนมันยังไม่เคยมาเลยหมดเลยนะ
ยัง
เพราะว่าเจ้ามาไงคนเดียวแล้วเราเห็นงานไงตอนนั้น
โอ้ยเป็นแพ้นี่ออกมาน่ะ
แค่
ไหน
แพ้นี่บ่เหรอ
นี้
อันนี้ตั้งตั้งไว้อยู่ใช่ไหมนี่
แค่นี้เหรอ ที่มากับลุงเชนอีกแพนึง
ฮะ
แต่นี้แหละที่พี่เชนไม่มา
ตั้งถ่ายอยู่ไหมนี่
ใช่
ถ่ายมันเห็นไหมล่ะ
โอ้
ไม่เห็น
เขาท่ายกันเลยสิบ่เห็นเขาท่ายก็ต้องเห็นสิ
เอาไปไหนล่ะ
เซ็นนะ
ลืมเอาขากล้องมา
เออ แล้วก็ไอ้นั่นมันมีอะไรจะไป
เดี๋ยวเอามาใกล้ๆก็ได้
อ้าวพี่ไปจับมันเราได้เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำแข็ง
เห็นอะไร น่ะมันจะเห็นอะไรล่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ
ไม่ใช่เอาไว้นั่นก็ดีแล้วสุดแล้วแต่ว่าตั้งตั้งให้มันตรงว่าให้มันเห็นตรงนี้หมดเลยทุกที่
เห็นอยู่นี่ไง อ่ะเห็นให้เห็น
ดูก่อนดิดูดิ เห็นไหมล่ะ มาพี่ทำให้
ระวังเบาๆเดี๋ยวมันโดนมือมัน
อืม
เดี๋ยวเอาละลายก่อนละลายปลาแม่เดี๋ยวขา
เดี๋ยวเอาเอาเอาแข็งๆมา
เอาเอานั่นมา
ละลายปลา
ตั้งเลยก่อน
อืม
ลุงอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
เนี่ยมันกล้องอยู่ข้างบน
เออของอึ่งเปิดหรือยังนะ
เฮ้ยน้องฟิวไปไหนวะ
เห็นล่ะเห็นไหมชัด
กระทะ ฮะเปิดกระทะหรือยัง
น้องฟิวไปไหน
อืม ทำให้
เบาๆ
พี่ทำให้
เออนั่นแหละเห็นไหม
นี่เห็นเราไหม
ดิวเอ้ยไม่กินนะลูก
เห็นดิเลยเห็นพี่หนิงเต็มเลย อ่ะเห็นไหม
ไม่ได้
เออแหละ
มันตั้งขึ้นมาหน่อยเออ
โอเคไหม ถึง ได้ไหม
เปิดไหมนี่
เปิดแล้ว
นั่งหน่อย
เออโอเค
เผื่อเห็นกูมั่ง
อย่าลืมอย่าลืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มา สวัสดีปีใหม่
คือว่าเป็นอะไรคือว่าล่างทองปะ คือแค่เห็นตอนที่เราเมากับเมามันเป็นอะไรล่างทอง
สวัสดีปีใหม่
เย้
ดิ
มาสวัสดีปีใหม่ลูกมานั่งกับแม่ไหมใกล้ๆแล้ว
ทุกคนดูก่อนอย่าเข้าอย่าห้ามโดนกล้องนะ ดูลืมเอาขาตั้งกล้องมา
ดูขาตั้งกล้องมาอีก
ชีวิต
ชีวิตมึงก็อย่างนี้หลายเดือนอ่า
มันมันมันไม่ไหวมันยุ่งยากกับลูกไง ลูกก็ยากแล้ว
มันไม่เกี่ยว
ดิวนั่งตรงไหนลูก
มันจะไป
นั่งกับแม่นี่ไหม
นั่นกับอะไรกับลูกอ่ะมันไม่เกี่ยวกันกับลูกเลย
นี่ นี่นี่แก้วเราอยู่นี่นะไม่ต้องใช้
อันนี้อะไรต้องลองไหมนี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อนึกว่าลอง
เทใส่ไฟใส่มัน
วีวี วีมาเลยลูก
เอ้ยกินหมดแล้วนะ
อ่าไปบอกน้อง
วีมาเร็ว
วิวกินข้าวลูก
เรียกน้อง
ดิวแล้วเราจะไปไหม
ไม่ไปไม่ไป
นี่เอาตักนี่มา
ทำไมไม่เอาโอ้ เพราะว่าน้ำจิ้ม
พ่อเบาๆอย่าโดนตรงเก้าอี้
โอเค
ไปไปทำที่อื่นน่ะ
เฮ้ยเต็นท์จะไปปะวะต้องต้องหาอะไรแข็งๆหนักๆลง
ไม่ไปไม่ไป
โอ้ยถึงว่าทำไมเต็นท์ปิวคิวปิดประตูหน่อย
จานจานมา จาน จานมาให้หน่อยหนิ
จานต้นนาน่ะ
ปิดด้วยปิดด้วยถ้าไม่ปิดปิว
เอาไม่มีจานเขามีให้อยู่
เอาของตัวเองนี่แหละ
ไม่กินของเราก็ได้
เอาถ้วยน้อยมาให้
เอาออกไปหมดนะเอาออกมาหมดนะมันต้องกินกันอยู่แล้ว
ก็ก็เอามาเผื่อนี่แหละ เนี่ยไม่ใช่ของคนอื่นนี่แหละ
อืมดีมาก
ไอ้ น้ำจิ้มถุงที่แกแล้วอยู่ไหนวะ
จานจานใหญ่ๆมา
ป้าหนิงหนูขอกินหมดนะหนูขอเหมานะ
ไม่
ไปนั่งข้างในเลยตัวเองอ่ะ
ป้าจะกินคนเดียว
ไม่ แล้วหนูก็ไม่ต้องกินแล้ว
อืมไม่ต้องกินเลย
เอาไหมนี่
หนูไม่กินไม่กิน
อ่ะอึงเอา
บริการหน่อยน้อง
ก้าวห้องก่อน
อึงยก อึงยกเอาค่อยๆนะยกเอากระติกมาค่อยๆเดี๋ยวมันโดนกล้องเห็นไหมตั้งกล้องมาหน่อย
เออเขารู้แล้ว
ไม่อึงสับ
เอาเอาจานเนี่ย
อึงมันสับเข้าก็เห็นอยู่เห็นไหมล่ะ ไม่พูดกับมันนะมันลืมนะแล้วมันก็จะบอกว่า พ่อขอโทษแม่พ่อขอโทษ
อืม
นั่นแหละชีวิตมันอะ
เอา
อืมอร่อย
เอาเตานี้
น่ะน้ำจิ้ม
เราจะเมาเรือกันไหม
เตานี้เตาหนึ่งเปิดได้พี่
อืม
เอาเอาเอาหมูไปทางนู้นด้วย
มีคนนั่งตรงนั้นคนหนึ่งอ่ะนี่เนี่ยนั่งตรงเลยกล้องจะมาเลย
บรินั่ง สู่กล้องไป
นั่งนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวอิวมา
นั่งทั้งหัวนั่นเลย
อิว อิวมาสิอิว
เอาก็ป้าหนิงบอกว่าอยากกินคนเดียวก็เลย
ไอ้
เออ
อิวอิวลุกมาอิว
กินคนเดียว เอาน้าเอาจานมาเดี๋ยวไปเลี้ยงหมูก่อน จาน
มันจะไม่พอแน่เลยเอานี่เลยแล้วกัน
น้องอิวมา
อิว มานี่
สะอาดด้วยล่ะสะอาดด้วยของเรา
มาลงมานี่อ่ะลงนี่ นั่งกับแม่
ค่อยๆเจ๊
อืมนั่งกับลูกอืม เยอะแยะ
กินให้หมดก็แล้วกัน
อันนี้เก็บไว้
อ่ะ เอาอึ้งอ่ะ
เอาพี่
เก็บไว้ดีเดี๋ยวมันปลิว
ไม่ใช่จะเก็บไว้ใส่ของ
อืม
คิว
เนี่ยเลย
อันนี้ทิ้งลงทะเลไป
แม่น้ำอะไร
เอาเบียร์ดิ
อืม
มานี่ก็ต้องกินเบียร์
นี่คือของเดือนเหรอเออเขาเท่า
แล้วทำไมหนูต้องมานั่งนี้วะ
อ๋อกินน้ำกันนี่แหละกระทะอะไรก็ได้หรอก
นี่กินซุปไง ใส่อีกลูก
อะไรก็ได้หมด
คิวเธอเธอมาข้างคิวอ่ะ
ให้
พอพอ
ให้ลุง
เออคิวคิวนั่งตรงนั้นเดือน
ให้ ไม่ให้ลุงมานั่งนี่แล้วจะทำอะไรอยู่
เออใช่เอาลุงจะไปตกปลา
นั่ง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 
เอาขยับมานี่แหละอ่ะ
ถูกแล้วคุณนั่งตรงนั้นนะคุณเดือน
เอากินน้ำนี่ขยับมา
เดือนเพน
กระติกหนูหายไปไหนแม่ที่แม่บอกว่าจะให้กระติกหนูมา
เอาคิดได้แล้ว คิวจานนะ
กระติกหนูอยู่ไหนไม่ใช่หนูไม่อยากแก้ว
ปิด เสียงไอ้หานี่นี่พ่อมันเอามาให้พ่อเนี่ย เออก็ดีเหมือนกันว่ะ
ไอเอาอันนี้ลวกคิวตัวนี้ลวก
พ่อจะได้ฟังมันทำอะไรกันทุกวันทุกวันอ่ะ
แต่ถ้าพี่บอกว่าห่อนเลยตัวนี้ มันห่อนยุ่นเจ้า มันห่อนห่อนกันเลย
เนี่ยพ่อแรงเลยว่ะ
วีเอาแก้วไหนแก้วเนี่ย
เออ
อะไรก็ได้
เนี่ยพ่อแรงเลย
เนี่ยแก้วมีเยอะ แก้วมีเยอะเลย
เออ
ยังใจคิวไง
พ่ออยากฟังแบบมีเหตุมีอะไรพ่อเดี๋ยวพ่อขี่รถไปจากนี่ทำไง
ก็ป่าเท่านั้นแหละ
พาลูกพาเมียพาน้องพาลูกมากินเนาะ พาลูกพาหลานมา
อะไรติด
มีเหตุเกิดก็ต้องไปนี่ ไม่ต้องเข้าที่ดีเหมือนกัน
วี ให้แม่
เหม็น
ให้แม่
พี่กินไม่หล่อ
ฮะ
พี่กินไม่หล่อ
ใครหรอ
พี่พีไอ้ใครหล่อก็คือลุงเชนน่ะหล่อ
เออเนี่ย เราเอ้ยนี่อยู่เป็นว่ะ
เอาข้าวโพดแม่ขอข้าวโพดใส่จานให้พ่อหน่อย
คิว คิวไม่ต้องรักวี่นะคิวคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปหาอยู่
วี่บอกคิวไม่หล่ออ่ะ
โอเค อันนี้เรามี
ก็ตอนนั้นพี่เอบอกว่าไม่เปิดเดเฟเฟซให้หนูไงหนู
ตะเกียบ
อ๋อ
ก็เลยหนูก็เลยลงโทษ
ไม่หล่อแล้ว
อ่าหนูก็เลยลงโทษไง
แม่เทน้ำอุ่นไว้ให้คิว
ยังไงคิวหนูลงโทษแล้ว
คิวเลยลงโทษ
เอาทางนี้ก็ได้ไหม
เออไปเข้าไปนู่นลูกไป เดี๋ยวลุงจะขยับตามไป
เออพี่พี่นั่งนี่แหละ
ไม่
นี่จ๋ามานั่งฝั่งนี้
นะเออจ๋าจ๋านั่งเนี่ย
ใช่จ๋านั่งฝั่งนี้
จะนั่งฝั่งนี้ดีกว่ากลัวเตามัน
คิวขยับมาหาแม่
เราใครนั่งนู้นอ่ะ
กระเด็น ไม่ได้อ้าง
ไม่มี
ไม่น่า
แล้วกล้องอ่ะมันได้ไหมล่ะ
นี่ไง
โอ้โห
นี่เอาโต๊ะ
สุดหล่อ
เอาโต๊ะตั้งนี่
จะจะ
หลอกมันหลอกไอ้คิวนะ
เออ
พี่บอก โดยไอ้
โอ้โหลูกหนักใจเลย
ดูไอ้รูปหล่อดิ
นี่ลูกหนักใจเลย เฮ้ยว่าหล่อ
เออแม่เรียนเบียร์พี่เหรอ
เพราะ
คนสวยก็คือป้าดิ
อ้าว แก้วมาพี่
ง
ยังไงแก้วอยู่นู่นเจ๊นุกแก้วลายการ์ตูนอ่าน่ารักน่ารักค่ะ
คนสวยรู้
เอาเอาอันเล็กออก
รู้ป้าใครคนสวยอ่ะ
ก็นึกว่าพี่ไม่กิน
ลุงเคนรู้ป้าใครคนสวยป้าหนิง
อย่าพูดเบียร์เก๊กฮวย
ที่แรกก็ว่าจะไม่กิน
ก็กินนิดๆหน่อยๆ
สวยวะมองมองผู้หญิงมีสามคนว่าใครสวยวะ
ยังไงไม่รู้นะ
เจ๊เจ๊เอาถุงไอ้นี่ให้หน่อยข้าวโพดอ่อนยกยกให้หน่อย
เฮ้ย ยายหนิงก็ มันหน้าเละๆอะไรวะหน้าแบบเป
เสียงเราเนี่ย
เอา
ๆหน้าแบบ
ไม่มีอะไร
ป้าลุงเคมาว่าดีตบแก้มนะ ตบผู้หญิงชอบตบแก้ม
ไอ้จ๋าก็หน้าบุ๋ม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 ยังไงวะ
เดี๋ยวจับโยนลงน้ำโดนน้ำเลย
ไอ้นี่ก็หน้ายังไงวะเอ้ยนี่คุณสวยคนเดียวนี่หว่าโอ้ยตายแล้วกู
มาหาแล้วค่ะ
เออมีคนสวยคนเดียว
เปิดเปิดเพลงฟังได้นะมีมีมี
เปิดเปิดให้หน่อยดิ
นี่อ่ะคนหล่อไหนมีคนสวยด้วยเหรอ
มีไมค์สวรรค์แม่เทเทเบียร์พี่หนิงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เชนร้องเพลงให้ฟัง
สวยดิเหมือน
อ่า
ดาราญี่ปุ่นเหมือนดาราเกาหลี
ฟังไม่ได้
เดี๋ยวกัดเลยกัดหน้า
เลย
อย่าพูดเจียงนั้น
เลย
อย่าพูดเยี่ยงนั้น
ไอ้พี่
กินแล้วเยอะๆกินแล้วก็ถ้าอยากถ้าอยากเมาอ่ะ
ไอ้พี่เก่งกว่านี้
น้ำชารวมเหรอต้องขอโทรศัพท์พี่นะ
ได้ได้
ไอ้พี่มันคนธรรมดาเนี่ยหนิงบอกเลยมันเก่งนี่พี่พี่พี่คุยกับมันพี่รู้เลยเนี่ย
เจ๊ เจ๊ขอแก้วหนูหน่อยจ้ะ
อย่าเมา
เฮ้ย
ขอบคุณจ้า
น้องแชงอย่าเมาอย่าเมาตั้งสติ
น้ำแก้ควยวันนี้นะ
พี่คุยกับมันพี่รู้เลยเดี๋ยวมัน
กินแก้ควย
ตัวเจ้าของอีก
โมเมนต์คนธรรมดาเลยพี่นะเก่งนี่นี่
กินแก้ควย
มันคนธรรมดาเลยพี่หมาค่ะเลยพี่
เออ
มันคนธรรมดา
เออว่าธรรมดาเลยพี่นะ เจียว ธรรมดาก่อนนะเราดูดิ
โอ๊ย
อ๋อ
อ่า
นะ มาเอง ไม่ธรรมดาเลยบอกเลย แน่นอนดีวะ
มันมันมันหมดมันบ่นี่น้ำแข็งเนี่ยแม่ใส่แมงละลายเลย
ปลาอะไรปลาดอลลี่ใช่ไหม ปลาดอลลี่
เอามาให้ เออ มันมันร้อนว่ะ มัน
ร้อนพี่
มันไม่ปราบให้มันร้อนไงอื่น
อะไรพี่
นี่ไง
อ๋อฝาไม่ปิด
เอาต้องปิดฝาด้วยเหรอ
ปิดพี่
มันร้อนหรือยัง
อ๋อพี่ก้อนมันที่ตื้นอ่ะมันที่ไม่เหมาะ
ร้อนแล้ว
ไม่ใช่ปรับมันร้อนยัง
ที่ไม่เหมาะจะพี่บ่เหมาะนะมันหอนจ้ะ ไม่เหมาะจ้ะ
เอ้ยเออมันเข้าใจกูได้ว่ามันไม่รู้เรื่องเลยแน่นอนเลยว่ะโอ้ข้าเนี่ย รู้เรื่องกูรู้เอาได้ ข้าเนี่ย
รู้เรื่องเมียมันลาเมียมันอีสานมันจะไม่รู้เรื่องเนี่ย
เมียผมเมียลาวด้วย
อย่าเมาตั้งสติ
<coughs>
อย่าเมา
อิวอย่าแกล้งลุง
เอเอแกล้งลุงแล้ว
ไอ้ว่ะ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 เก่งนี่นี่ ว่าลูกเล่นห่างกันเนาะ
นี่สองเต็นท์ เราหันหน้าไปทางนู้นนะถูกไหมนี่ ลมแรงเขาหันหน้าไปทางนี้ถูก นี่ ไปแล้วทุกคน
มาเด้อค่ะค่ะ
พี่ร้องคาราโอเกะได้นะ คาราโอเกะด้วย
ฟังฟังฟัง
ไปแล้วทุกคน
มีลำโพงก็ดีแล้วนึกว่ามันมีลำโพงเลย
เตรียมมาแล้ว ตอนแรกจะเอาโปรเจคเตอร์มาฉายจอเลย